รายการต่อไปนี้ เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
อ่าวมาหยาจังหวัดกระบี่หลังจากที่ได้มีการปิดตัวเพื่อการฟื้นฟูธรรมชาติเมื่อกว่า สอง ปีที่ผ่านมา ถึงวันนี้อ่าวมาหยาจะมีการฟื้นฟูธรรมชาติอุดมสมบูรณ์และสวยงามตระการตามากขนาดไหนไปชมครับ
อ่าวมาหยาเนี่ยครับก็มีชายหาดที่สวยงามนะครับระดับโลกเพราะว่าเคยมีการถ่ายภาพยนตร์เรื่อง The Beach นะครับซึ่งเป็นหนังฮอลลีวูดชื่อดังทีนี้ผู้คนก็หลั่งไหลมาเที่ยวเป็นจำนวนมากทรัพยากรต่างๆก็จะถูกทำลายลงไปนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งบนบกและในทะเลจากที่ท่องเที่ยวได้เข้ามาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากนะครับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็ได้ปิดการท่องเที่ยวตั้งแต่มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับขณะนี้ก็เป็นเวลา สอง ปีแล้วนะครับเพื่อฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาตินะครับที่อยู่ในบริเวณอ่าวมาหยาแล้วก็หน้าอ่าวก็มีการปลูกฟื้นฟูปะการังนะครับมีการปลูกพันธุ์พืชต่างๆนะครับที่เป็นพืชอยู่ในพื้นที่ท้องถิ่นนี้ครับเพื่อให้ความสมบูรณ์ของธรรมชาติกลับขึ้นมานะครับรวมถึงสัตว์ที่อยู่ในทะเลนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกฉลามหูดำนะครับหรือปูปูไก่นะครับซึ่งหาดูได้ยากนะครับก็ออกมาแหวกว่ายหากินอยู่บริเวณหน้าหาดหน้าอ่าวอยู่ทุกวันนะครับความอุดมสมบูรณ์กลับขึ้นมานะครับทำให้มีธรรมชาติที่สวยงามกลับมาดังเดิมเหมือนในอดีต ในอนาคตนี้ถ้าเกิดจะเปิดอ่าวมาหยาก็จะมีการจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวนะครับในการเข้ามาบริเวณอ่าวมาหยานะครับจะไม่ให้เข้าด้านหน้าอ่าวมาหยานะครับเพราะว่าเรือที่เข้ามาจอดที่บริเวณหน้าอ่าวมาหยานี้ก็จะทำลายปะการังที่อยู่ใต้ท้องทะเลนะครับก็จะให้เข้าทางด้านหลังนะครับซึ่งเป็นอ่าวโลสมะก็ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วก็มีการจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวให้ที่เข้ามาเที่ยวได้เฉลี่ยแล้วต่อหนึ่งวันก็ไม่เกิน สามพัน คนนะครับซึ่งสามารถเดินจากด้านหลังของอ่าวมาหยานะครับมาเที่ยวชมบนบอร์ดวอล์กซึ่งมีทางเดินบอร์ดวอล์กจะไม่เหยียบย่ำพื้นทรายหรือพืชพันธุ์ต่างๆที่อยู่บนพื้นก็จะทำให้ทรัพยากรต่างๆยังคงอยู่นะครับทั้งนี้ก็ผู้คนที่จะมาท่องเที่ยวก็สามารถที่จะมาท่องเที่ยวได้ ทั่วถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุผู้ผู้พิการนะครับก็สามารถมาเที่ยวในบริเวณนี้ได้หลังจากที่ได้ทำการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆแล้วนะครับก็มีความพร้อมที่จะเปิดการท่องเที่ยวในอนาคตต่อไปนะครับ
นั่นแหละครับสวรรค์ใต้ผืนฟ้าบนหาดทรายและท้องทะเลสีเขียวมรกตที่อ่าวมาหยาในอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่ครับ